ตอนนี้ผม
ทางในบอล
ในสายตาตอนนี้ผมหลับตาอยู่นะแต่ผมเห็นเอปเป้ยืนถือลูกบอลมา
อ่ะ
ไป ไปพี่
ไป
ไปเลย
ไป
เอปั๊บ นี่แหละของแท้ ของแท้แท้หวัง
เฮ้ย
นี่ไงกูบอกแล้วไปยัง
ไอ้เหี้ย
น้อยคนน้อยคนผมต้องดู แล้วครับตรงนี้ติดละ
รอบ 3แล้วนะอันนี้รอบ 4รอบ 4รอบ4อันนี้คือรอบที่4
ไม่กูดูลงตีบทอยู่แป๊บนึง วันนี้รวยวันนี้รวยสวยลุงเอามาเลยอย่าไปลังเล
อันนี้รอบที่ 4
ถ้าแรกกับการติดอ่ะอย่าไปลังเล มาแล้วลุงอย่างเงี้ยมาแล้วลุงชน3 รอบลุง
เฮ้ยพี่เอสวันนี้ผมเห็นภาพจริงๆนะพี่ ที่ผ่านๆมาผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีภาพ
พี เอสผมเห็นภาพพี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 เอสผมเห็นภาพ
แต่วันนี้ผมเห็นภาพจริงพี่
flashback พี่ชาย
ผมเห็นภาพจริงพี่ชายวันเนี้ย
ผมเห็นภาพ flashback ว่ามันเป็นสีดำ
วันนี้ผมเห็นภาพจริงพี่ชาย
ไม่มีรอบที่5แล้วถ้ามีรอบที่5 กูไปแล้ว
โนมอ ปารีส จะมาหรือไม่อยู่ตรงนี้
Yes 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 พี่ชาย
ไม่ชอบไอบอลวะปิดดีกว่า
โอเคพี่ชาย
เฮ้ย
ไม่ชอบว่ะ
ใช่ใช่พี่ใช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 ่พี่ชาย
อะไรอ่ะ อะไรวะคนดูน่าเบื่อว่ะเฮียปิดไหมวะ เฮ้ยก็เดี๋ยวกูไปละเดี๋ยวกูว่าแตกแค่นั้นแหละเดี๋ยวกูมารอดูตอนแตกเดี๋ยวกูรอสมน้ำหนาน่ะเดี๋ยวกูมา
มันปีใหม่ไปแล้วพี่
โอเคปิดไปนะ
มันปีใหม่ไปแล้วพี่
ปิดไปใช่ไหม
ใช่พี่มันปีใหม่ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย คุย20,000 กว่าบาทนะเนี่ยไอ้เหี้ย คุยกูตีไปประมาณ60,000แล้วตัวเนี้ยเอ็มปั๊บเนี่ย ไม่ได้มีเหี้ยอะไรดีเลยนะ
แต่มึงจะกลับตัวกลับใจได้เอ็มปัปเป้ ตำนานมึงจะถือกำเนิดขึ้นตรงนี้
เจ็บไม่จำไปเป๊ปเป้
มันคือ
เจ็บไม่จำ
ปัปเป้
โอ้ยเฮียไปอีกแล้วมาเป้กู เฮีย
เป็นยังไงล่ะ
ยากเกินไอ้เฮียยากมาก
กูบอกแล้วเป้กูมา
ยากมากไอ้เฮีย
เฮ้ยยากไป
4 รอบอ่ะ
Yes
4 รอบใช้122
yes
124น่าจะใช้รอบละ2 ล้านล้านน่าจะหมดไป10 ล้านล้านแล้วอ่ะ
Yes
ไอ้เฮีย
ยากไป
ของจริงอ่ะเอ็มปั๊บอ่ะของจริงอ่ะไอ้เฮีย โหแม่งยากจริง มาโหแม่งยากมากยอมเลย ไอ้สัตว์ยอมใจเลย โหแม่งยากของจริงเว้ยเฮีย ยอมเลยอ่ะ ยากเกินอ่ะ ปีใหม่อ่ะแม่งเป็นอย่างนี้อ่ะไอ้เฮียปีใหม่อ่ะโหแม่งยากจริงเว้ย ยอมใจเลยนะ แม่งยากเกินต้านว่ะ ยากไปเฮีย ท้อเลยอ่ะ ผมมองว่ามันปรับเรทเว้ย มันไม่มีทางที่ผมจะตี5 5 6รอบแล้วแม่งเป็นแบบนี้ได้อ่ะผมมองว่าแม่งปรับเรทชัวร์ ผมมองว่าแม่งปรับเรทอ่ะ ยังไงก็ปรับ 100% อ่ะไม่มีทางอ่ะที่จะตีแบบว่า แบบเนี้ย ตีแบบ บ้าเกินอ่ะ ลองขึ้นบวก4ดิไอ้เหี้ยดูดิมันจะกลับไปบวก4กูว่ามันน่าจะกลับมาแล้วให้กูหาอะไรต่อเว้ย ใช้117พอไอ้เหี้ยไม่ใช้เยอะตีแม่งมาเลยเหี้ย4รอบนะเว้ย รอบละ 20,000 อ่ะ โอ้โหแม่ง โหดแบบโหดเลยอ่ะ เนี่ยตีแค่เนี้ยแต่กูขายลงตลาดละ ไอ้เหี้ยติดให้กูอ่ะโคตรง่ายอ่ะ ไอ้เหี้ยกลับมาบวก4อ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เป๊ปอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์วะแบบเนี้ย
อันนี้ ถ้าอย่างเงี้ยคืออย่างที่ผมบอกพี่หลอดละ10%พี่
หลอดละ 10%
ใช่ครับครึ่งหลอดก็5 เปอร์พี่
ผมแม่งยากเกินมากเลยอะ
User joined your channel.
ลุง ลุงเชื่อผมสักครั้งได้ไหม ขอแค่ครั้งเดียวอ่ะลุงเอา123ตัวซะให้เต็มเต็มเต็ม5ตัวมันติดจริงๆนะเว้ย
ค่าตัวเหรอตัวละเท่าไหร่วะเนี่ย
ให้ลุงอย่างน้อยลุงหมดไม่เยอะไอ้ลุงเอา124มันหนักไปมันเหมือนเอาเงินหมื่นมาละเลงเล่นอ่ะ รอบนึงมันหลัก20,000เลยนะลุงทำอ่ะ อย่างน้อยอันเนี้ยถ้าเกิดว่ามันแตกก็ไม่ได้เจ็บเยอะถ้าวันนั้นอ่ะ
ไหนลองดูก็ได้
สักรอบลุงมันติดลุงลองเชื่อผมสักรอบนึง
ตีแบบทิ้งเลยอะ
ผมไม่เคยหลอกลุงเลยนะ
ตีทิ้งอะตีแบบตีทิ้งอะ
คิดอะไรมากมายอ่ะมันคนมันจะติดอ่ะ
โอ้120เท่าไหร่อะ
จริงนะเว้ยคนดูมึงรู้ไหมว่าการที่เขาทำแบบนั้นไอ้นี่ถูกพี่อันนี้ถูกราคาถูกไอ้ที่เขาทำอย่างนั้นมันอะไรมันเกินไปเนี่ยปีประมาณรอบ20,000ชิ้นละ20,000แบบเงินจริงอ่ะ20,000เงินจริงอ่ะเนี่ยอย่างน้อยอันเนี้ยพี่บทเอ็มอ่ะ2
เชี่ยเงินกูหมดเลย
ล้านล้าน ปั๊มเท่าไหร่10,000พี่ยังดีกว่าพี่ไปทำอะไรอย่างนั้นแล้วมันหมดแบบ มหาศาล
หมดจริงไอ้เหี้ยอันเนี้ย
พี่ยังไม่รับมาหรือเปล่าในร้านค้า
ไอ้เชี่ยหัวร้อนจัดเลยอ่ะไอสัตว์
พี่เชื่อ พี่ชนนะฮะพี่ชน5 รอบแล้วพี่ตีเลย พี่ลองพี่คิดว่าพี่จะติดอ่ะ
อ่ะมึงบอกกูอะว่าตีตอนไหนอะกูให้มึงละเลงแล้วกันอะ
เออ พี่คิดว่าพี่จะติดอ่ะมันติด
อ่ะเนี่ย
เนี่ยหลอดเชี่ยเนี่ยเอามันนี่เนี่ย
อ่ะมึงละเลงไปเลย
เออนี่เลยหลอดนี่เลย
มึงบอก มึงแค่บอก
เฮ้ยพี่ชาย
มึงแค่บอกกู
นี่แหละคนเราแม่งจะติดแม่งไม่ต้องตีเต็มหลอดก็ติดอ่ะเหมือนคนที่ใช่อ่ะไม่ต้องพยายามมันก็ใช่
อ่ะมึงบอกกู
อันนี้ถ้าเครดิตนะคือเครดิตบอลนะ
พี่เตรียม กดตัวอัปเกรดเลยพี่เตรียมตอนนี้ผมหลับตาอยู่
อืม อ่ะ
ผมหลับตาอยู่ตอนนี้ผม
นั่งทางในบอล
ในสายตาตอนนี้ผมหลับตาอยู่นะแต่ผมเห็นเอปเป้ยืนถือลูกบอลมา
อ่ะ
ไป พี่
ไป
ไปเลย
ไป
ไป
เอปั๊บ นี่แหละของแท้ ของแท้แท้หวัง
เฮ้ย
นี่ไงกูบอกแล้วเป็นยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เชื่อผมสักรอบดิวะ
ไอ้เหี้ย
นี่แหละ ของแท้แท้หวัง เป็นไงพี่ชาย
ไอ้เหี้ย
ดีกว่าพี่ไปเสียเงินหมื่นเงินแสนนี่
อาจารย์บอลไอ้เหี้ยอาจารย์บอล
ของแท้ผมบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่ในเสื้อมองไม่เห็นทุกคนยกมือไอ้เหี้ยกราบไหว้บูชา
ของแท้ไอ้ปัดตัวละหูตัวแพงนะตัวเชี่ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยดอกไม้ธูปเทียนไอ้สัตว์จานบอล
มันตัวนี้มันปรับเรทจริงมันตียากคนตีติดน้อยมากเลยตียากตีหลายรอบจัดอ่ะผมบอกให้ใช้อะไรเปลืองนะ แต่เนี้ยของแท้
ดอกไม้ธูปเทียนจานบอลไอ้เหี้ย
เจ๊ไปไหนล่ะ
ของแท้แท้ว่าเพียรใช้สูตรลุกไปเยี่ยวบวกโอกาสปิดติดอีก 20%
ของแท้แท้หวาง
อันนี้คือบวกสูตรลุกไปเยี่ยวนะเพราะว่าตีเบเม่ก็สูตรลุกไปเยี่ยวเหมือนกัน
เอางี้คนดูพวกมึงเชื่อกูหรือยังแค่นั้นแหละดีมึงกูไม่ได้พูดเล่นนะดีกว่า
เฮ้ยติดว่ะบอลไอ้เหี้ย
ให้พี่กูไปเสีย
ไอ้เหี้ย
ของจริงจัด
เงินเป็นหมื่นพี่เอสฟังผมดีกว่าพี่ไปเสียเงินเป็นรอบละ20,000 30,000 นะ
โอ้โหไอ้
ถูก
พี่
เหี้ย
นี่แหละพี่ชาย
ไอ้เหี้ยสูตรลุกไปเยี่ยว
พี่ไปส่องดู stat พี่ไปส่องดู stat ของแท้
โอ้โหไอ้สัตว์เย็ดแม่กู
เนี่ยคนดูเขาเย็ดกันหมดคนดูครับเย็ดไหมแบบนี้เย็ดไหม
เออไอ้เหี้ยอันนี้
แบบนี้เย็ด
ประหยัดด้วย
ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
แบบนี้เย็ดบอลแบบนี้เย็ดน้อง
ประหยัดด้วยประหยัดด้วย
แบบนี้เย็ดแบบนี้เย็ด
พี่ลองไปส่องดู stat มันหน่อยพี่โหดป่ะ
อันนี้กูตีไปรอบที่ห้ารอบเนี้ยรอบที่หก
ไม่พี่ เอสฟังผมตัวนี้มันปรับ rate จริงแบบคนตีติดยากมากเลยปีใหม่อ่ะ บวก5มันตีง่ายเลยแต่แม่งตีกันไม่ติดเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยเชี่ย โคตรเถื่อนอ่ะบอกเลยเหมือนเล่นอองลีอ่ะเหมือนพี่ได้อองลีที่เป็นอองลีสองเท้าอ่ะแล้วเป้อ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อยเลยตัวเนี้ย
เป้สองเท้ามีเลี้ยงบอลเร็วมีปั่น
ผมหมดไปประมาณ100,000ตัวเนี้ย
ใช่
100,000 บาท
แต่รอบนี้พี่หลดหมดนิดเดียวนะไอ้รอบเมื่อกี้
อันนี้รอบเนี้ยหมดนิดเดียวรอบนี้หมด 2 ล้านจริงๆ
นิดเดียว
แต่รอบก่อนคือเต็มหลอดสี่หลอดครึ่งสี่หลอดเต็มหลอด ตอนที่ผมลง stream ใช่ป่ะวันนั้นอ่ะ
ตี
ผมก็มาเปิดอีก50,000แล้วก็มาตีเอ็มปั๊บแล้วแตกอีกคืออะไร 124ผมมาหมดไปสามตัว
อีก เออ
อะไร124ที่จะไปตีเน็ตเบ็ดนะที่หลังเราตีเน็ตเบ็ดแค่นั้นอ่ะ124
เฮีย พี่เวเขาก็ตีไหมอ่ะพี่เวเขาหมดไปเยอะป่าวะพี่เวอ่ะ
3 รอบ
โอ้ยสามรอบก็หลายอยู่นะลุงหลายอยู่นะ
เยอะเยอะเยอะ
อ่ะขายตัวนี้ 150,000 ใครเอาทักมา
แต่ลุงทำปารีสได้แล้วเนี่ยเพลินๆเลยเนี่ย
ไม่มีใครเอาหรอกไอ้เหี้ย
ตอนนี้ <laughs>
30,000อะออก30 30,000อะได้เพราะ30,000ได้แพง30,000ได้อยู่เอ็มมันถูก
ใช่
ถูกกว่าตีเองเยอะเอาง่ายไอ้โง่ไหนบอก30,000โอ้ยแพงมึงก็ลองไปตีเอง30,000 มึงอะได้บวกอะไรอะ
เออไปตีเองอ่ะกัดฟันตีเองอ่ะ
นะกูตีให้พวกมึงดูแล้วเว้ยว่ามันแบบ
เออ โอเค
ยากจริงอ่ะ
เนี่ยบวก 5นะเว้ยนี่แค่บวก5นะเว้ย
ผมไปเล่นต่อแป๊บ
เห็นแล้วนะว่ายากอ่ะ
โหยากยาก
นี่แค่บวก5นะแชทน่าจะเห็นกันแล้วนะ
ยากมาก ถ้าต่ำๆตัวเนี้ยต้อง50,000ผมตีไปเลยให้50,000คือผมตีให้ดูแล้วอ่ะผมตีไป5กูตีกี่รอบวะ2
ใช่
รอบ3 รอบ4 รอบรอบเนี่ยรอบ5ติด5 รอบ ใช่ป่าวะเป๊ป ใช่ป่ะ
ประมาณ5 พี่
หลังเมื่อวานเนี้ยเมื่อวานที่กูตีไปอ่ะที่แตกไปรอบนึงอันนั้นรอบที่เท่าไหร่ แล้ว รอบที่4ป่ะ
รอบที่สี่พี่อันเนี้ยแล้วก็เมื่อกี้ที่แตกคือรอบที่ห้า
อ่ะ ไม่ตอนนับรวมที่กูลง stream ไปด้วยนะอันนั้นรอบที่เท่าไหร่
น่าจะห้าป่ะพี่อันนี้ผมจำไม่ได้ฮะ น่าจะ5รอบนะ